สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์เอาสูตรเด่นบนแบบตารางเลยนะคะ มาสรุปให้ชม เผื่อจะได้นึกภาพออกนะคะว่าไอ้เลขที่เราเลือกไปนั้น ครบทุกสูตรนะคะ ครบทุกสูตรไหมคะนะ เพราะว่าแต่ละสูตรที่อาจารย์นำมาให้นี้ อาจารย์คัดเลือกมาจากสูตรที่เดินล้วนแล้วแต่เดินดีทั้งนั้นเลยนะคะะมาชมกันเลยนะคะเป็นอาจารย์วางไว้ให้เป็นแบบตารางเลยนะคะ เป็นแบบตารางนะคะ ดูตารางตามนี้เลยนะคะ ตารางนี้จะทั้งหมดที่อาจารย์นำมาให้ชมนี้นะคะ จะมีทั้งหมดแปดสูตรนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดสูตรนี้เลยนะคะ แปดสูตรนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าแต่ละสูตรนี้มีความเป็นไปเป็นมาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะวางให้ให้ชมนะคะ แต่แต่จะไม่สอนวิธีการทำสูตรนะคะ จะเอาตัวเลขให้ดูเลยนะคะ ว่ามันมีที่ไปที่มาแบบไหนนะคะ ยาวมาขนาดไหนแล้ว และก็ส่วนใหญ่จะมีตัวไหนน่าจะมาบ้างของแต่ละสูตรนะคะ อาจารย์ก็เอ่อเมื่อคืนนี้ก็นอนคิดอยู่นะว่า เอ๊ะ บางคนก็ถามมาว่าเลขนั้นมาแบบไหน เลขนี้มาแบบไหน ก็แสดงว่าคือยังดูไม่ครบทุกสูตรนะคะ ที่อาจารย์วางลงไปให้ตั้งแต่ช่วงต้นๆงวดนี้เลยนะคะมีวางไปก็หลากหลายสูตรแล้วนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะเน้นนะคะ เน้นที่สูตรเด่นๆนะคะ ของบนนะคะ ทั้งหมดเลยแปดสูตรนะคะ เลือกเลขแปดมาเลยนะคะ คือหนึ่งถึงแปดนะคะ เอาไม่น้อยเกินไป แล้วก็ไม่มากสูตรจนเกินไป แล้วก็คัดคัดตัวที่เด่นๆ เอาเฉพาะสามหลักเท่านั้นนะคะ ทุกสูตรจะเป็นสูตรสามหลักหมดเลยนะคะ จะมีเป็นสูตรสามหลักทั้งหมดเลย อย่างละสามตัวสามตัว นี่ก็สามตัว นี่ก็สามตัวนะคะ เดี๋ยวลองมาดูที่สูตรที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ เอาทีละสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้วางไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดที่ ที่มาจนถึงงวด สองห้าแปดก่อนนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เป็นตารางนะคะ พอมาช่องแรกเลยนะคะ เอาดูไปทีละช่องนะคะ อาจารย์เตรียมไว้แล้วนะคะ ว่าจะมีเลขแบบไหนบ้าง สูตรแรกนี้นะคะ อาจารย์จะวางที่สูตรที่เด่นนะคะ ระยะยาวที่อาจารย์ใช้อยู่นะคะ ตรงที่ใช้มีมาก็ตั้งแต่ใช้สูตรนี้นะคะ ใช้สูตรนี้ก็จะมีหลุดหนึ่ง หนึ่งงวดนะคะ จากทั้งหมด ยี่สิบสอง งวดนะคะ ก็ตั้งแต่งวดที่มาจนถึงงวดที่ ยี่สิบสาม เลยนะคะ ก็จะได้เป็น แปดเก้าศูนย์ นะคะ แปดเก้าศูนย์ เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าเดิน เดินดีนะคะ หลายงวดอยู่นะคะ หลายงวดอยู่ก็หลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ละสูตร เป็นสูตรแรกเลยนะคะ ก็คือสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้นะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ จาก ยี่สิบสาม งวดนี้นะคะ อาจารย์เอามาให้ดูแค่ เก้า งวดนะคะ จะได้อยู่ในตารางนะคะ แล้วก็จะอยู่ในครบในหน้าจอโทรศัพท์เลยนะคะ ที่อาจารย์ใช้ในการบันทึกเทปวิดีโอนะคะ วิดีโอลงในในช่อง YouTube นี่นะคะ อาจารย์ก็จะคัดเลือกมาแค่ เก้า งวดนะคะ เก้า งวด เป็นสูตรที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาดูมาดูสูตรที่สองนะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะ สูตรที่สอง สูตรละสามตัว สามตัวนะคะ ก็จากสีส้มๆที่เห็นนี่ก็เข้ามาตลอดนะคะ อันนี้พอดูสูตรที่สองจะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะคือไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดเลยนะ ตามนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะช่องที่อาจารย์ให้ชมนี้นะคะ ในสูตรจากงวดที่หนึ่งเลยนะคะ เลขหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เลยนะ ตัวเล็กไปป่ะคะเอาประมาณนี้นะอาจารย์คิดไม่อยากปรับจออีกนะคะ เพื่อจะได้เห็นตารางตารางชัด อันนี้อาจารย์ก็สอนไปแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ให้ดูเฉยๆนะ ก็เป็นตรงตั้งแต่งวดแรกมาจนถึงงวดปัจจุบันนี้เลยนะคะ ก็คือเข้าทุกงวดเลยนะคะ เข้าทุกงวดนะ นี่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ งวดนี้ก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะคะ เออ มีท่านผู้ชมถามว่าอาจารย์ครับ อาจารย์ขาอีตรงเจ็ดแปดเก้าตรงที่เวลาอาจารย์เอาไปสรุปในสูตรต่างๆ มายังไงคะอะไร อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ สอนตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ บางทีเอาแต่ผลของสูตรนะคะ ไปสรุปให้ฟัง บางท่านก็จะต้องถามย้ำกลับมาอีกว่า เอ๊ะ มายังไงเจ็ดแปดเก้า เอ๊ะ มายังไงแปดเก้าศูนย์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เอามาจากสูตรนี่แหละค่ะนะ อันนี้อาจารย์สรุปให้ดูนะคะ ก็เป็นเป็นสูตรที่สองนะคะนี่เป็นสูตรที่สองนะ สูตรที่สองเลยนะคะ ต่อมาเป็นสูตรที่สาม ดู สูตรที่สามก็คือ สูตร สูตรนี้นะคะ เป็น เป็น สูตรนะคะ เป็นเลขคงที่เลยนะคะเป็น เอ่อที่เขาเรียกกันว่าเลขไหลเลขไหลอะไรเงี้ยคือมาดีทุกงวดเลยนะคะนะคะมาดีทุกงวดเลยนะสูตรนี้อาจารย์ก็วางให้ดูแล้วนะคะดูวันที่นะคะในวันที่สิบหกอาจารย์วางไว้ให้นะคะเนี่ยก็มานะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็เขียนเอาไว้นะคะว่า ห้า หก เจ็ดนะคะเป็น เป็นเลข เขาเรียกเลขคงที่นะคะถ้าเป็นภาษาทำทำหวยนะคะทำเลขเขาก็จะเป็นวางไว้ว่าเออการเกิดจากการสังเกตนะคะเกิดจากการสังเกตว่าแต่ละงวดนี้ที่ออกมาจะมีเลขนี้ติดมาเสมอเลยนะคะ เอาไม่เลขห้าก็เลขหกไม่เลขหกก็เลขเจ็ดอยู่แบบนี้นะคะประมาณนี้นะ ก็มาทุกๆงวดเลยนะคะ บางทีนะคะจากการสไลด์ของสูตรนะคะ จากตรงนี้นะคะเนี่ยเจ็ดแล้วก็หกแล้วก็ห้านะคะ พอเข้าเจ็ดแล้วก็งวดต่อมาก็เข้าหกแล้วก็เข้าห้านะคะเวลาเราเขียนเราเขียนไล่ไว้แบบนี้นะคะมันก็จะดูตาม เป็นเหมือนกราฟนะคะเหมือนกราฟ นี่ค่ะพอมาเข้าเจ็ดแล้วก็จะเข้าหกแล้วก็เข้าห้านะคะตัวอื่นก็เข้าด้วยนะคะแต่ว่าเวลาสังเกตนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเข้างวดนี้นะคะตั้งแต่ศูนย์ สาม เจ็ดเข้าเจ็ดนะคะเจ็ด หก หนึ่งแล้วก็เข้าเจ็ดเข้าหกแล้วก็เข้าห้าอย่างเงี้ยค่ะดูการการ เวลาอาจารย์เอาสูตรมาให้ดูเยอะๆสูตรเยอะๆ คือย้อนไปเยอะๆอย่างนี้นะคะก็จะได้เห็นทางของตัวเลขนะคะว่าเออเป็นยังไงทีนี้มันเต็มแล้วนะคะพองวดต่อมาคือคืองวดที่ยี่สิบสี่นี่นะคะจะเดาไม่ออกแล้วนะคะว่าเอ๊ะจะเอาตัวไหนดีนะคราวนี้ แล้วจะมันจะต้องเริ่มมาสักงวดหนึ่งก่อนนะคะเราจะได้รู้ว่าจากงวดนี้ถ้ามาตรงนี้นะคะถ้าเข้าตรงนี้งวดต่อไปก็จะเป็นเลขเจ็ดทันทีเลยอย่างนี้นะคะถ้างวดนี้ถ้าเกิดต่อไปมางวดมาตัวเลขห้านะคะงวดต่อไปมางวดเลขห้าอ่างวด ต่อไปอีกก็อาจจะเป็นเลขห้านะคะหรืออาจจะมาทะแยงเป็นหกแบบนี้นะคะการดูทางตัวเลขนะคะแต่ในขณะที่มันเดินมาแบบนี้นะคะมาสามแล้วก็โยกมาแบบนี้นะคะพองวดนี้เราก็จะ เลือกไม่ไม่ไม่ได้นะคะเอ้ยจะเอาเลขไหนดีนะคะไม่เหมือนกับสูตรแรกนะคะที่อาจารย์ให้ให้ดูนะคะเป็นสูตรตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นทางตัวเลขนะคะเห็นไหมคะ จะมาเฉพาะตัวกลางยาวมาเลยนะคะเลขนี้นะคะยาวมาทุกงวดเลยแต่เป็นปีกแบบนี้ก็จะมาทางสองมาสามมาหกนะคะแล้วก็ทะแยงมานี่ก็ได้นะคะแล้วงวดต่อไปจะพุ่งมาเป็นตัวนี้หรือเปล่าคะเป็นเลขแปดหรือจะยิงยาวมานะคะเป็นเลขเก้านะคะแต่เลขเก้างวดนี้ ก็ สวยที่หลักร้อยนะคะ แต่ก็ก็หลุดได้เหมือนกันนะคะ มันจะมีสูตรที่อาจารย์ยังไม่ได้วางให้ดูเป็นสูตรแบบสามตัวสี่ตัว นะคะสามตัวสี่ตัวนั้นก็ ตรงหลักร้อยก็จะไม่เด่นนะคะ จะไปเด่นที่หลักอื่นนะคะ อันนี้อาจารย์วางให้ดูแบบหก หกหลักนะคะ ที่ได้หลักร้อยที่เก้าแล้วก็จะมีตัวรองอีกสามตัวนะคะ ต้องเข้าไปชมในหลักร้อยนะคะ อาจารย์จะไม่อธิบายในที่นี้นะคะ นะ แล้วก็ที่มาบ่อยๆก็จะเป็นแค่สองตัวท้ายนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือ ตรงเนี่ยด้านหลังนี่ค่ะด้านหลังด้านหลังด้านหลังใช่ไหมจะมาทุกทุกทุกอันเลยนะแต่ด้านหลังอยู่ในส่วนของด้านหลังนะคะ อ่าก็ สำหรับแปดเก้าศูนย์นะคะ ที่อาจารย์ให้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นเลขแปดกับเลขศูนย์นะคะน่าน่าจะเด่นสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูในที่สรุปนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ ต่อมาถึงสูตรไหนนะคะ สูตรที่สามเลยนะคะ ถึงสูตรนี้แล้วนะคะ ต่อมามาดูที่สูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่ สูตรนี้เลยนะคะ สูตรที่สี่ อันนี้ก็จะเป็น เออ มันได้เลขเดียวกันกับเลขของ ของนี้เลยนะคะ ของสูตรที่สามเลยนะคะ ดูหน้าตาของสูตรนะคะ สูตรนี้ก็ ไม่หลุดเลยนะคะ ทั้งหมดยี่สิบสามงวดนะคะ เป็นเลขนะคะ อาจารย์ ก็สอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันที่ที่ลงให้นะคะ เนี่ยนะคะ สอนไปแล้วก็ไม่สอนซ้ำนะคะ แต่เอาตัวเลขมาให้ดูว่าอาจารย์เอาสูตรนี้ลงมาวางให้นะคะ ก็คือ นะคะงวดที่แล้วก็จะเป็นห้าหกเจ็ดนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นห้าหกเจ็ดเหมือนกัน แต่คนละสูตรกันนะคะ อันนั้นเป็นคงที่ที่วาง แต่สูตรนี้นะคะจะมีแค่สองตัวเลขก็คือเลขห้าหกเจ็ดกับศูนย์หนึ่งสองเท่านั้นนะคะนะคะห้าหกเจ็ดเนี่ยนานๆก็จะมีศูนย์หนึ่งสองมานะคะ มีศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองนี้นะคะ จะมีแค่สองชุดเท่านั้นก็คือชุดศูนย์หนึ่งสองกับชุดห้าหกเจ็ดนะคะ แต่งวดนี้จะได้เป็นห้าหกเจ็ดนะคะ ซึ่งได้ตรงกับเลขคงที่เมื่อสูตรที่สามเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้น สองสูตรนี้จะมาหรือเปล่านะคะเออห้าหกเจ็ดกับห้าหกเจ็ดถ้ามาตัวไหนจะเด่นนะคะ ในห้าหกเจ็ดนะ ต่อมาถึง สูตรที่สี่แล้วนะคะ สูตรนี้ก็ สำคัญนะคะ สูตรนี้นะสองสองสูตรนี้นะคะ เพราะว่างวดที่เราจะใช้จริง งวดนี้ลงที่ห้าหกเจ็ดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็ให้ดูนะ ให้ดู ดูดูสูตรไปก่อนนะคะะ ดูวิธีการ ทางเดินของสูตรก่อนนะคะอ่ะมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นสูตรที่ห้าแล้วนะคะ สูตรที่ห้าก็ จะเป็นสูตรนะคะ ที่เด่นถ้าเด่นแบบระยะสี่ตัวเลยนะคะสี่ตัวก็คือจะเดินมาทั้งหมด สามสิบห้างวดติดเลยนะคะสามสิบห้างวดติดติดเลยนะคะ ถ้าแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมาแค่สามตัวหน้านะคะ มาแค่สามตัวหน้า ถ้าเพิ่มตัวหลังไปด้วยเนี่ยคือจะเป็นทั้งหมด สามสิบห้าสูตรนะคะ และคราวนี้สำหรับงวดนี้นะคะ อาจารย์เห็นว่าเอาเฉพาะแถวนี้เลยนะคะ ข้างหลังนี่คือไม่มาเลยนะคะ ข้างหลังนี่คือคือระยะหลายงวดนะคะ จะมาช่วงสามตัวหน้านี้เท่านั้นนะคะ สามตัวหน้าก็เลยลองยกตัวอย่างไปที่ เอาแค่สามตัวหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นเลขเด่นด้วยนะคะ งวดนี้เฉพาะ เอ่อเลขหกบนนะคะ ก็ไม่ไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะคะ อาจารย์ก็เอามาแค่สามตัวให้ดูนะคะ ที่เข้าดีๆนะคะ เป็นสามตัวแรกนะคะ อยู่ในสูตรที่ห้านี่นะคะ ต่อมาเป็นสูตรที่หกแล้วนะคะ สูตรที่หก ทุกสูตรนะคะ จะได้อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะเอา ไปปานว่าเรียนแบบย่อๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็อันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้เลือกลงมานะคะ เพราะว่าอาจารย์วิเคราะห์มาจากตรง ที่มี ห้าหกเจ็ดนี้อยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นเลขคงที่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ระยะยาวเหมือนกันนะคะ ไม่ไม่ได้หลุดเลยนะคะ ให้ดูเฉยๆนะเนี่ยนะคะ ไม่ไม่หลุดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดจะมาตัวไหนแบบนี้นะคะ แต่แต่อาจารย์ไม่ได้วางไว้ให้ในนี้นะคะ เพราะว่ายังมีสูตรที่สวยกว่ามานะคะ อาจารย์วางห้าหกเจ็ดที่เป็นเลขไหลให้แล้วก็ไม่วางสูตรเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาแค่นี้นะ มาถึง คู่ขวัญก็ดูไปแล้วนะคะ ชุดนี้นะ ต่อมาก็เป็นสูตรแบบร้อยมาลัยนะคะ คือ สูตรแบบร้อยมาลัย อาจารย์เปิดก่อนนะคะ อืมจะอยู่อีกเล่มหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่ห้าเจ็ดเก้านะคะ มายาวเลยนะคะ ก็ จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์หนึ่งแปดนะคะ งวดที่แล้วนะ งวดนี้ก็ศูนย์หนึ่งแปดเหมือนกันนะคะ ได้เลขเดียวกันเนี่ยนะคะ งวดที่แล้วเข้าเป็นเลขแปดนะคะ ก่อนนู้นก็เป็นเลขหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมดสามตัวนะคะ เอาสามตัวนะ อาจารย์เอาเฉพาะสูตรสามตัวให้ดูนะคะ มีสูตรแบบสี่ตัวเด่นระยะยาวๆห้าตัวอะไรก็มีนะคะ แต่เอาสามตัวกำลังพอดีนะคะ ถ้าสองตัวบางทีก็ก็หลุดง่ายเกินไปนะคะ ยิ่งยิ่งสูตรตัวเดียวอย่างนี้ยิ่ง ก็หลุดก็หลุดง่ายนะคะ อันนั้นเอาไว้เป็นแบบสูตรวัดใจไปนะคะ อันนี้ก็มาดูตรงสูตรสูตรที่หกนะคะ สูตรที่หกนะ งวด ที่แล้วนะคะ เป็นศูนย์หนึ่งแปดเดี๋ยวงวดนี้ก็เป็นศูนย์หนึ่งแปดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูทีเดียวเลยนะคะ ดูแบบนี้ไปก่อนนะ ให้เต็มจอแบบนี้ไปก่อน ทีนี้มาดูที่สูตร สูตรที่เจ็ดก่อนนะคะ สูตรที่เจ็ด เหลืออีกสองสูตรนะคะ เหลืออีกสองสูตรนะ มาถึงสูตรที่หกแล้วนะ ถึงสูตรร้อยมาลัยบนแล้วนะคะ เป็นที่เป็นตัวเด่น เดี๋ยวมาดูสูตรที่หกก่อนนะคะ สูตรที่หกนะ สูตรที่หกก็จะเป็นเอ่อมีตัวเด่นนะคะ สูตรนี้ก็เป็นระยะยาวนะคะอ่าสูตรนี้ลืมไม่ได้นะคะ ทั้งหมดนะคะมี สามสิบห้างวดนี่นะคะสามสิบห้างวดไม่หลุดเลยนะคะ ตั้งแต่งวดที่หนึ่งมาเลยนะคะ สูตรนี้ก็ค่อนข้าง มีการทั้งคูณทั้งบวกนะคะ ผสมผสานกันมานะคะ ยาวมาเลยนะคะ ยาวมาจนทุกงวดเลยนะคะ ไม่มีหลุดเลยนะคะ จนอันนี้งวดที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็ยังเข้าอยู่นะคะ อันนี้ก็มาที่ ยี่สิบหกเลยนะคะ ดูนะคะยี่สิบหก ยี่สิบหกจนถึงสามสิบห้านะคะ ก็ไม่หลุดเลยนะคะ สักงวดเดียวนะ อ่ะอันนี้อาจารย์ก็สอนแล้วนะคะเนี่ยลงวันที่ไว้ให้ดูนะคะสิบหกธันวาหกสี่เนี่ยสอนแล้วนะคะเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ที่เก้าศูนย์หนึ่งงวดนี้ งวดที่แล้วเป็นเจ็ดแปดเก้านะคะ ก็เข้าที่ เลขแปดนะคะ คือออกสองห้าแปดนะคะ ก็เป็นสูตรที่เจ็ดนะคะอ่าเหลือสูตรสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเป็น อ่าสูตรสูตรนี้เป็นสูตรที่ ที่แปดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แปดนะ สูตรสูตรที่อาจารย์ให้ดู ตรงนี้นะคะ ที่ได้ได้ได้เจ็ดแปดเก้านะคะ แล้วงวดที่เราจะใช้นี่คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น อ่าสูตรที่แปดอ่าเดี๋ยวเหลือสูตรที่เจ็ดอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่เจ็ดนะ พอดีเปิดเจอสูตรที่แปดก่อนนะคะ สูตรอาจารย์ก็มีค่อนข้างเยอะนะคะที่เป็นตัวเด่นนะคะ ก็ประมาณ สามสี่ เล่มเลยนะคะ อันนี้อาจารย์คัดมาเฉยๆนะคะ คัดมาให้ดู เอาเฉพาะสูตรที่เราน่าจะใช้ใน ในงวดนี้นะคะ ส่วนสูตรที่เจ็ดนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ ตรงนี้นะคะ เป็นระยะที่อาจารย์จะให้ชมนะคะ งวดนี้นะคะ ได้เป็นเลขนะคะ คือ ห้าสองแปดนะคะนี่เป็น ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีหลุดเลยนะคะ จาก การที่อาจารย์คำนวณสูตรออกมานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ดูตรงนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวด เป็นสูตรที่เจ็ด ทั้งหมดได้แล้วนะคะแปดสูตรนะ อันนี้เราก็มาดูตรงสรุปเลยนะคะว่า ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกที่ จับเลขสามตัวบนในงวดนี้นะคะ จะต้อง อาศัยนะคะ สูตรตัวเด่นทั้งหมดนี้นะคะจับออกมาแล้วก็พยายามให้มันครบนะคะ ทุกทุกช่องนี้นะคะ มีโอกาสที่จะถูกนะคะ รางวัลเลขท้ายนะคะ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งในในงวดนี้นะคะ เป็นเป็นแค่ แนวทางเฉยๆนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ในการเสี่ยงโชค แต่ละสูตรนะคะอ่ะมีความเป็นไปเป็นมายังไงอาจารย์ให้ดูครบหมดแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งเลยนะคะจะได้ แปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์นะน่าจะมีได้ทักตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ได้นะคะอ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ถ้าอาจารย์จะชอบนะอาจารย์ชอบที่เลขแปดนะคะกับเลขศูนย์นี่นะคะสองตัวนี้นะคะไม่รู้จะมาตัวไหนนะคะอาจารย์สองชอบสองตัวนี้นะคะต่อมาเป็นสูตรที่สองนะคะก็คือ เจ็ดแปดเก้านะคะอ่ะเจ็ดแปดเก้าก็จะมีเลขแปดนะคะที่วางชนกันกับเลขเก้านะคะงวดนี้อาจารย์จะชอบแปดมากกว่าเก้านะคะถึงเลือกมาให้ดูแปดสูตรเป็นนัยยะสำคัญเลยนะคะ เลขแปดนะคะชอบแปดนะ ต่อมาก็คือห้าหกเจ็ดนี้ค่ะเป็นเลขไหลนะคะกับห้าหกเจ็ดสองสูตรนี้คิดไม่เหมือนกันนะคะเอ่อทำไม่เหมือนกันวิธีการนะอันนี้มีด้วยกันถึงสองตัวเลขนะคะศูนย์หนึ่งสองกับห้าหกเจ็ดเท่านั้นเลยค่ะที่ผ่านมาทั้งหมดแต่งวดนี้มาลงตรงที่ห้าหกเจ็ดนี่นะคะกับเลขไหลที่เป็นห้าหกเจ็ดนี้จะมาเลขไหนคะอ่ะเลือกเองนะคะต่อมา เอ่อสูตรที่ ห้านี่นะคะก็ได้สามสี่ห้าแล้วก็สูตรที่หกก็ศูนย์หนึ่งแปดนะคะศูนย์หนึ่งแปด สูตรที่เจ็ดนี้ก็ ห้าสองแปดนะคะที่อาจารย์ให้ดูนะคะเมื่อสักครู่นี้ ต้องอิงทุกสูตรเลยนะคะแล้วพอสูตรที่ แปดนี่ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะต้องมีสักตัวนะคะแต่ละสูตรที่อาจารย์วางให้นะคะมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะคะยังไม่มีสูตรใดเลยในนี้นะคะที่มาครบเลยสามตัวหมายถึงว่าในหนึ่งสูตรออกสามตัวไปเลยอย่างนี้ไม่มีนะคะอาจจะต้องเลือกมาได้หนึ่งตัวถึงสองตัวเท่านั้นนะ และอย่าลืมนะคะไป ตรวจสอบที่ครบครบบนนะคะกับเลขสองตัวท้ายที่อาจารย์วางให้ดูแล้วนะคะเอามาดูว่าสอดคล้องกันไหม และอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์จะบอกให้ว่า เอ่อ งวดที่จะถึงนี้นะคะเป็น หวยที่จะออกงวดสิ้นปีใช่ไหมคะมันจะเล่นค่อนข้างยากซะหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่ามันจะมาในเลขดังนะคะหรือ หรือเลขของวันสำคัญสำคัญนะคะ วันสำคัญสำคัญของบุคคลสำคัญสำคัญระดับประเทศอย่างนี้นะคะหรืออาจจะมาในเลขทะเบียนรถยนต์นะคะอะไรของ บุคคลสำคัญอย่างที่ว่านี่นะคะ มันจะมาเลขไหนหรือจะมาตามเลขสูตรนะคะเลขสูตรที่พวกเราทำกันนี้นะคะออกมานะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะว่าจะชอบแบบไหนนะคะอาจารย์เป็นห่วงนะคะก็เลยเอาสูตรเด่นๆนะคะมาให้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะจะได้เข้าใจว่าที่อาจารย์เอามาวางให้นี้แต่ละสูตรนี้มีความเป็นไปเป็นมาแบบไหนสำคัญขนาดไหนแต่ต้องเลือกเลขอะไรบ้างนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ อาจารย์ก็วางไปให้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ต้องอิงแต่ละสูตรอะไรมากนะคะ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดเสมอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ฝากเลขนะคะ เด่นบนแบบตารางนะคะ มีทั้งหมดแปดสูตรเลยนะคะ ที่วางให้ดูนะคะ จะรอผลนะคะในวันที่นะคะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ขออาจารย์ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเลยนะคะ เลือกดีๆนะคะ เลือกที่ใช่และก็เลือกที่ชอบนะคะ ตามดวงเลยนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ